รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะพี่สอนพาคุณผู้ชมมากันที่นี่เลยค่ะเทตำบลลำพะยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักชุมชนถือว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็เป็นชุมชนต้นแบบที่สำคัญนะคะ วันนี้จะพามาดูในเรื่องของการส่งเสริมเททางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจังหวัดยะลานะคะได้เข้ามาส่งเสริมในเรื่องอาชีพ แล้วก็เป็นอาชีพเทพี่น้องในพื้นที่ต้องการค่ะ เป็นอาชีพอะไรบ้างแล้วก็วันนี้จะพาไปดูการทำอาชีพที่ต่อยอดมาจากทุนที่มีอยู่ในพื้นที่อาชีพอะไรต้องติดตามรับชมกันในรายการชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้ค่ะ ตำบลลำพะยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ก็เป็นชุมชนที่ว่ามีทุนธรรมชาติ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าแห่งนี้แหละค่ะทำให้พี่น้องในชุมชนได้นำมาต่อยอดในการประกอบอาชีพ โดยการสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเพิ่มองค์ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐนะคะ มาถ่ายทอดเพิ่มเติมให้กับพี่น้องชาวบ้านได้รับรู้แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาต่อยอดอาชีพที่มีอยู่จากเดิมด้วยละค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองยะลาก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานภาครัฐเทวาคอยเข้ามาดูแลแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนนะคะ ได้มอบทั้งองค์ความรู้แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาต่อยอดด้านอาชีพ ให้ตรงตามความต้องการของชุมชน ว่าต้องการทำอะไร เพื่อที่ว่าให้ทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็เป็นอาชีพเสริมที่สามารถรวมกลุ่มกันเป็นจนเกิดเป็นอาชีพ แล้วก็เป็นรายได้ให้กับกลุ่มลำพะยาแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะพี่สอนได้พาคุณผู้ชมนะคะ มากันที่ตำบลลำพะยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะพาคุณผู้ชมมาดูอีกการถือว่าเป็นหน่วยงานที่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องในพื้นที่ของตำบลลำพะยานะคะ มีอาชีพแล้วก็มีรายได้แล้วก็สิ่งสำคัญที่พี่สอนอยากจะบอกว่าวันนี้ก็คือหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมนั่นก็คือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเทเรานั่งอยู่ตรงนี้ผอคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
อ๋อก็เรียกอ่าวังน้ำเคี้ยวเนาะ
วังหนังเคี้ยว
วังน้ำเคี้ยวเป็น
เป็น
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอ่าชาวบ้านตำบลลำพะยาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงในจังหวัดยะลานี่
อืมก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของพื้นที่เลย
นะ ของพื้นที่เนาะ
แล้วก็เป็นแหล่งทำมาหากินด้วยไหมคะตรงนี้
อ่าตรงนี้มันมีจะมีการปล่อยปลาเป็นฤดูปล่อยปลานะก็ทางอบตลำยาเนี่ยแล้วก็หน่วยงานของประมงหรือหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของอำเภอเมืองยะลานะเขาจะเอาปลามาลงให้ปีละซ่องกลางเนาะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ซ่องกลางแล้วก็พอถึงฤดูที่วางไข่ก็จะไม่ให้จับแต่ถ้าว่าช่วงที่สามารถจับตะมากินได้ก็เปิดให้ชาวบ้านทำมาหากิน
ค่ะ ก็คือว่า
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านลำยาอย่างเช่นกลุ่มปลาส้มเมื่อกี้อ่าใช่เนาะ
ค่ะ ปลาส้มอ๋อก็คือว่าจับปลาตรงนี้และไปต่อยอด
ค่ะไปสร้างอาชีพ
แล้วนอกจากนี้ค่ะถือว่าเอ่อสกลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ว่าเข้าถึงทุกชุมชน เหมือนกับวันนี้ที่เราพามาดูก็คือว่าชุมชนตัวอย่างของบ้านตำบลลำพะยา
ลำพะยาในเรื่องของสกรเนี่ยเราเป็นหน่วยงานที่สถานศึกษาที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะมีหน้าที่ สามส่วนก็คืออ่าเรียนรู้เพื่อตลอดชีวิตตลอดชีวิตก็อย่างเช่นห้องสมุด
ค่ะ
อ่าที่อ่านหนังสือ แล้วก็สกรระดับตำบลนะคะ
ค่ะ
เรียนได้ตลอดชีวิตเลยอีกกิจกรรมนึงก็คือการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองก็คือทักษะ
อืม
ที่ชาวบ้านต้องการอย่างเช่นอาชีพเมื่อกี้แล้วค่ะอันนี้คืออยู่ในข้อที่สองเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองแล้วก็ที่สามคือเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับก็คือการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เรารู้กันนะแต่เราก็ไม่บังอาจไปอ่านเทียบกับสพทหรือสชน้องนะเราก็จัดการเรียนรู้ตามความต้องการให้กับชาวบ้านหรือกับชุมกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกเยาวชนนะคะตั้งทุกช่วงของชีวิต
ค่ะคุณผู้ชมคะและเนี่ยค่ะก็เหมือนกับอย่างเทผอได้บอกนะคะว่าถ้าทุกภาคส่วนใช่ไหมคะจับมือแล้วก็พร้อมเทว่าจะพัฒนาไปด้วยกันเหมือนกับว่าที่ผอบอกก็คือว่าการพัฒนาเทตรงตอบโจทย์ที่สุดก็คือความต้องการของพี่น้องประชาชนว่าพื้นที่เนี่ยต้องการอะไรแล้วก็หน่วยงานของราชการเนี่ยค่ะก็คอยที่จะ support ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนมีอาชีพมีรายได้และที่สำคัญสามารถนำทรัพยากรในพื้นที่เหมือนเทเนียที่เรากำลังนั่งอยู่ก็คือ
support ใช่น้อง ค่ะ
วังน้ำเคี้ยวใช่ไหมคะก็เป็น
วังน้ำเคี้ยวน้องวังน้ำเคี้ยว
แหล่งคุ้มทรัพย์อย่างดีเลยแต่ว่ามีปลาอยู่ในพื้นที่เพื่อที่จะให้พี่น้องเนี้ยสามารถเอาไปต่อยอดเป็นทำเป็นปลาส้อมใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าเป็นอาชีพอาชีพสร้างรายได้เนาะ
เป็นอาชีพอย่างน้อย ใช่ค่ะอย่างน้อยก็คือว่าเอ่อจากปลาเทราคาไม่กี่บาทพอเราไปต่อยอดมันก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้ได้
ได้น้องชายนะคะ
วันนี้ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมพี่ซอนนะคะจะพาไปดูกลุ่มต่างๆเหมือนเทผอบอกไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมมีอะไรบ้างนะคะที่เราจะไปดูตอนเดียว
อ่าก็มีเรื่องของป่าซ่อม
ค่ะ ค่ะปลาส้อม
เรื่องของ
จักสานค่ะ
สานสานกระเป๋าน้องสานกระเป๋าอ่าแล้วก็กลุ่มกล้องทำยาดมนะคะ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มทำ ยาดม ค่ะ
คือทุกกลุ่มที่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 กศนเออสครอำเภอเมืองเข้าไปส่งเสริมเนี่ยเป็นความต้องการของของชุมชนจริงๆนะคะอย่างเช่นยาดมเนี่ยก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเนาะผู้สูงอายุที่เขารวมกลุ่มกันเมื่อป่าซ่อมก็จากจากที่เรามีทุน
ค่ะ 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 จากตรงนี้เลยค่ะ
ทุนทางสังคมตรงนี้แหละก็ซับเอามาทำต่อยอดเรื่องอาชีพนะเรื่องของ
ค่ะ จักสาน
จักสานเราก็มีเราก็มีใหญ่กล้วยเรามีอ่า
ค่ะ จักสานเส้นพลาสติกเส้นยางพาราค่ะ
อ่าเส้นพลาสติกที่มีนะที่ห้าที่ข้องเรือแล้วที่ว่าวัสดุเหลือใช้นะมาทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายหรอกนะเพราะว่าชาวบ้านทำใช้วัสดุใช้วัตถุดิบของพื้นที่ที่มีอยู่เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยเขาเรียกมีอาชีพสร้างรายได้พออยู่พอกินอย่างยั่งยืนเนาะ
ค่ะ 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 อย่างน้อยก็คือว่าสมาชิกในพื้นที่ในชุมชนเหมือนที่ผอบอกก็คือว่าอย่างน้อยก็คือตอบโจทย์แบบให้ทุกช่วงวัยไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุแล้วก็ทุกวัยสามารถที่มาทำกิจกรรมรวมกันแล้วก็เอานี่แหละวัตถุดิบกล้วยมั่งอะไรนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ทุกวัย ยังที่อยู่ในพื้นที่น้องที่ในพื้นที่
ใช่ มาต่อยอดอย่างน้อยก็ลดต้นทุนและที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยก็คือหน่วยงานนี้แหละ
หน่วยงานราชการที่ลงมาช่วยเหลือ support เนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะทุกคนพี่ซอนนะคะก็อยู่ในส่วนของกลุ่มกระเป๋าจักสานมหาศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ของบาน
บ้านพองหล่นค่ะ
บ้านท่องหล่อนก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลลำพะยานะคะอำเภอเมืองจังหวัดยะลาสวัสดีค่ะพี่หมาดคะพี่หมาดจะเป็นตัวแทนของทุกคนนะคะที่เห็นกำลังสานอยู่จุดเริ่มต้นเลยการสานทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเห็นชื่อคือมหาศาลมหาศาลนี่ความหมายก็คือว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ มีหลายแบบหลายอย่างค่ะ
สารทุกอย่าง
ค่ะ
มีสารอะไรบ้างคะ
มีสารหยาเส้นยางพาราแล้วก็เส้นเชือกใยกล้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็เส้นกระจูดแต่กระจูดนั้นคือรับของคนชรามามาแล้วก็ให้ผู้สูงอายุเขาทำมันค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดง
แต่ว่าเทกลุ่มนี้ก็มีขายอยู่
ค่ะ อืม
แล้วก็ มีเส้นพลาสติก เส้นพลาสติกที่เป็นสีๆแบบนัวนะคะ
ค่ะ ก็พูดง่ายๆก็คือสมกับชื่อเลยมหาศาลมีครบทุกสารไม่ว่าจะเป็นสารกระจูดที่ว่ามันมีมาตั้งแต่หนูรุ่นปูรุ่นตารุ่นยายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เออกระจูดแล้วก็มาเส้นพลาสติกเส้นยางพาราแล้วก็รวมไปถึงเชือกกล้วย
ค่ะ
และจุดเริ่มต้นของเทเนียเอาเราสารอะไรก่อนอันดับแรก
สานเส้นยางพารานี่ก่อนค่ะ
เออสารอ๋อเริ่มต้นคือสารยางพารามาก่อนเลยเราไปเอาเส้นยางพารามาจากไหนอะคะ
ค่ะ เส้นยางพารานี่เขาไปซื้อไปสั่งมาจากหม้ออ๋อค่ะ ของหาดใหญ่ สั่ง มาที่กลุ่มเขาทำเป็นสีแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกเอาว่าเราจะผสมสีไหนสีไหนสีไหนทำกระเป๋ารูปแบบไหนลายแบบไหนนะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ เอาออกมาเป็นลายถ้าว่าใครจะสนใจลายในสั่งมาแล้วเราก็ทำได้ตามที่เขาออเดอร์สั่งมาได้เลยค่ะ
ในแบบไหนที่ว่าเราขายดีกลุ่มเราขายดีสุด
ใบใหญ่ๆค่ะขายดีเพราะว่าข้าราชการอะไรก็จะเอาไปใช้แบบแท็บเล็ตอะไรแบบนั้นซึ่งใช้อุปกรณ์ได้มากมายเขาว่า
อ๋อ ค่ะ
ใช้ลงไปในที่ลูกเดียวนั้นแล้วก็พากันไปไหนก็ได้เลย
อืม อืมนี่แหละคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ว่าวันนี้พี่สอนพาในพื้นที่ของตำบลลำพะยาที่ว่าเขามีความเข้มแข็งเขาเอาสมาชิกในชุมชนมาทำอาชีพหลากหลายนะคะก็เพื่อที่ว่าให้พี่น้องในพื้นที่นี่แหละมีทั้งอาชีพแล้วก็มีทั้งรายได้นะคะที่สำคัญเนี่ยพอมาร่วมกลุ่มกันเนี่ยนอกจากที่ว่าจะทำอาชีพแล้วอย่างหน่อยก็จะได้สามารถแบบว่าพูดคุยพบปะกันด้วยใช่ไหมคะเป็นแค่อาชีพเสริมเท่านั้นนะเดี๋ยวพี่สอนยังพาไปดูในส่วนของสารอื่นๆเลยเพราะว่าจากมหาศาลใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปดูพวกสารแบบเชือกกลวยมังที่ทำมาจากเออธรรมชาติ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มหาศาลจริงๆคุณผู้ชมอย่างเมื่อกี้นะเทวาพี่สอนพาไปดูของจากสารแบบเส้นยางพาราพลาสติกแล้วอีกหนึ่งของการสานก็คือนี่เลยเชือกกรวยถือว่าเป็นเส้นใยที่ทำมาจากนี่เลยธรรมชาติที่อยู่คู่ในพื้นที่ของเรานั่นก็คือมาจากกรวยแต่ต้องเป็นกรวยตานี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่แอดจะเป็นนี่เลยเป็นตัวแทนของบรรดาสาวๆหน่อยที่นั่งข้างๆพี่สอนกับการนี่แหละทำเชือกเส้นเชือกกลวยใช่ไหมคะอันนี้คือเชือกกลวยนี่เราได้มาจากไหนอะคะ
ใช่ค่ะ เชือกกล้วยนี่เป็นการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
อืม ค่ะ
อาจารย์มาสอนเชือกกล้วย
อืม
สอนวิธีการ ทำเชือกกล้วยก็คือ ขั้นแรกก็คือไปคอนต้นกล้วยค่ะแล้วก็มาตากแดด
ค่ะ เออ
ค่ะ แต่ว่าเชือกกล้วยนี่ของอาจารย์เขาเป็นออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีเลย
อ๋อเหตุผลที่ว่าต้องเป็นกล้วยตานีนี่เพราะว่าอะไรอะคะ
ค่ะ มีความเหนียวมีความเหนียวแล้วก็เส้นจะจะยาววะค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่
คือตอนเขาจะสูง
อ๋อ
อ่าแล้วก็การเลือกเชือกกล้วยการเลือกต้นกล้วยก็เอาตอนกำลังออกปลี
อ๋อหัวปลีนใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าออกลูกแล้วไม่ได้
อ๋อเพราะว่า
มันจะเหมือนกับมันจะกรอบ
อ๋อนี่คือเทคนิคลาวแล้วนั่นเทกำลังทำคือ
ค่ะ ค่ะ นี่คือการรีดเชือกกล้วยค่ะ
อ๋อคือก่อนเทจะมาสานก็ต้องรีดแบบนั้นก่อนใช่ไหมคะ
รีด ค่ะรีดเลยก็เอาขี้ออกค่ะ
อันนี้คือคีย์แบบนี้เหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะจะมีขี้อยู่นะคะมีขี้ก็ต้องแกะออกค่ะนี่ก็ต้องเอาเข็มเข้าไปซอดเลยก็ดึงออกมาค่ะ
ก็คือแกะออกอ๋อ อ๋อ ค่ะ
นี่คือการการดึงขี้ออกก็ต้องดึงขี้ออก
อืม ค่ะ แล้วพี่แอ๊ะคะแบบเนี้ยเอาจริงๆนะเชือกกล้วยเนี่ยพอเราสานเซตพันนี้แล้วอะ
ค่ะ
มันขึ้นราไหม
ขึ้นค่ะแต่
ก็เราทำพันเผื่อ
การดูแล ถ้าว่าเหมือนเราที่ว่าต้องการจะว่าไม่ไม่ออร์แกนิกนะคะเราสามารถลงเชลเล็กหรือเลกเกอร์ได้
อ๋อเผื่อแต่ว่ามันจะอยู่ได้นาน
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเราเราต้องการออร์แกนิกจริงๆแบบนี้ก็คือเราสามารถเอาไปซักได้ค่ะแล้วก็ตากแดด
สัก
การดูแลค่ะ
มันก็จะเสียทรงไหม
ไม่เสียค่ะ
โอ
ไม่เสีย้แล้วก็ตากแดดจะลบเหมือนเดิม
ไม่คาดด้วยใช่ไหม
ไม่คาดค่ะ
สักพันผือสักแบบว่าเอาแป้งมาทาลวด
ก็ซักก็แค่เอาแปรงลงกับแฟบนะคะ
อ๋อ ก็สักได้เลย
ได้ค่ะเพราะว่าเชือกกล้วยก่อนที่เราจะมาทำปนีเราต้องเอาไปเทน้ำแล้วก็ใส่แฟบลงไปแล้วก็มาตากแดดอีกที่ค่ะ
อ๋อ แล้วเราจะมีการแบบไอเดียดีไซน์เป็นทรงอื่นอีกไหมของเชือกกลวย
มีค่ะมี มีค่ะสามารถทำเป็นที่ร่องจานได้ทำเป็นเอ่อเหมือนกับร่องหนังได้แล้วก็เป็นตะกร้าฉลอมหรือว่าอาจจะเป็นเทว่าตอนที่พี่กำลังคิดอยู่ตอนนี้พี่ว่าอยากจะทำเป็น
อ๋อ ค่ะ
อาที่ใช้ เครื่องไว้สังฆทานค่ะ
อ๋อเออมันก็จะได้เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่อย่างหน่อยมันก็น่าว่าเป็นแบบสินค้าของชุมชนนะใครมาในพื้นที่ก็สามารถที่ว่าจะมาอุดหนุนได้นี่แหละคุณผู้ชมถือว่าเป็นแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าวันนี้ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวพี่สนจะพาไปดูอีกหลายชีพของตำบลลำพะยาที่ว่าเขาดึงชุมชนมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสนใจผลิตภัณฑ์งานมหาศาลต่างๆของกลุ่มจักสานลำพะยาสั่งได้ที่ไหนพี่แอะบอกเลย
ค่ะ สั่งได้เทเบอร์พีโดยตรงเลยก็ได้ค่ะศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
เจ็ดสามสอง ศูนย์เจ็ดห้าสี่ค่ะหรือว่าที่เพจของอ่าอบตค่ะ
พิมพ์ไปว่าเพจอบตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อบตลำพะยา
ใช่ค่ะ
ตามนี้เลยค่ะคุณผู้ชมฝากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมหาศาลกลุ่มจักสานลำพะยาด้วยนะคะนี่มีหลากหลายให้เลือก
ค่ะ
อีกหนึ่งกลุ่มอาชีพสำหรับแบบผู้สูงอายุใช่ไหมคะยายคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายกลุ่มของผู้สูงอายุเทวามาทำแบบดอกไม้จันทน์นี่มีสมาชิกกี่คน
สามสิบคนแต่ก่อนแต่ว่ามันไม่มีตลาดส่งถึงกันเลยเหลืออยู่รับประมาณแค่ยี่สิบคนค่ะ
อืม อืมตอนนี้ก็คือว่าสามารถเทวายังทำอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นว่านอกจากเป็นดอกไม้จันทน์แล้วก็ยังมีแบบเอาดอกไม้จันทน์นี่ไปจัดด้วย
ค่ะ
อ๋อจัดหน้าซอฟแบบนั้นด้วย
ค่ะเนี่ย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 
อ๋อคือจะไปจัดทางตะกร้าแบบนี้เลย
นี่ไม่ไม่ไม่ใช่ ดึงมาได้เลยดึงมาดูดึงมาดูนี่
อ๋อดึง ค่ะก็เอาไปจัดได้อ๋ออันนี้ก็คือว่าสามารถเอาไปจัดตรงหน้าซอบได้
จัด ค่ะจัดหน้าชอบนะ
แล้วส่วนใหญ่แล้ววันเวลาแบบออเดอร์ที่มาในพื้นที่แค่ของบ้านลำพะยาหรือส่งในจังหวัดด้วย
ส่งที่จังหวัดที่ที่ร้านที่ที่ยะลาสุงกวง
อ๋ออ๋อคือส่งด้วย
ค่ะ
แล้วเวลารายได้นี้เรามาเฉลี่ยกันต่อประมาณได้
มา มาสะสมไว้ก่อนเลยถึง
อ๋อสะสมไว้ก่อน
ค่ะละรายเดือนนะเป็นเป็นเงินเก็บ
แล้วก็ค่อยให้ ค่ะ
เนี่ยถึงพอรายเดือนด้วยกันมาคิดกันว่า
อ๋อ
ใครทำมาก็ได้มากเอาไปเลย
อ๋อจะจดอ๋อจะจดไว้ว่าแต่ละคนคือทำไม่เท่ากันใช่ไหม
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะถึงคนหน่วยให้ถือบัญชีเบียร์
นี่ อืมแต่อย่างน้อยคุณผู้ชมคะก็เหมือนกับที่ยายบอกว่าการที่ว่ามาร่วมกลุ่มกันน่ะมันสามารถที่ว่ามันเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ไม่เหงาใช่ไหมมามาทำแบบร่วมกันแล้วก็เป็นเงินเก็บ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ให้ยาย
ค่ะ
นั่นก็คือนี่เลยเป็นอีกหนึ่งอาชีพของผู้สูงอายุในพื้นที่ของตำบลลำพะยากับการทำดอกไม้จันทน์ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะก็คือ
ผู้สูงอายุ
ค่ะเนี่ยเอา
ล้างปลา
ล้างปลาก่อนล้างปลาให้สะอาด
อ่า ให้พี่ช่วยดูเลย
ค่ะ
นี่
ปลานี่เวลาเราทำนะเราต้องล้างอย่างหน่อยห้าถึงหกครั้งให้ให้ตัวนี้มันหายเมือกหมดเลยแต่ถ้ามันเมือกไปพอเราเอาไปคลุกเกลือหรือว่าเอาไปคลุกแป้งเนี่ย
โอ้ ค่ะ อืม
มันจะมีกลิ่น
อ๋อกินข้าวนั่นใช่ไหม
ตัวปลาค่ะตัวปลามันจะมีกลิ่น
ค่ะ อืม
ถึงเนี่ยค่ะ
ปกติอะพี่สอนเห็นเวลาเขาทำแบบปลาซ้อมเขาจะเอาแค่ปลาน้ำจืดแต่เราเอาปลาแบบปลาทะเลมาทำได้ไหมพวกปลาทูปลาอะไรแบบนี้ได้ไหมคะ
ปลาทูนี่ไม่ไม่ไม่ยังไม่
ยังไม่เคยลอง
อ๋อยังไม่เคยลอง
เคยลองแต่ถ้าว่าเป็นปลาจีนหรือว่าอะไรนั่นเคยลองมาแล้ว
ได้
ก็คือปลาน้ำจืดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่แต่ถ้าแบบนั้นสอนว่ามันไม่ตอบโจทย์ในพื้นที่เพราะว่าเราจะต้อง
ปลาเลี้ยง
ใช่
ไปซื้อมามันก็จะเป็นการออกทุนละแต่นี่คือเราเอาปลาในพื้นที่มาทำให้เป็นอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คือปลาซอมเอาเลยค่ะเดี๋ยวลองทำเลยค่ะ
ใช่ เนี่ยค่ะเอาเกลือเกลือนี่เราต้องต้องต้องตำกันนะคะต้องทิ่ม
เกลือใส่ลงไป ให้
เกลือเม็ดนะคะ
ให้ละเอียดไหม
ใส่เกลือแม็ดแล้วก็เอามาทิ่มให้ให้ให้ละเอียดนะคะ
เอาแล้วถ้าเราซื้อผงเกลือผงมาเลยได้ไหม
ถ้าเอาเกลือผงมามันมันใช้ไม่ได้อะค่ะตัวปลามันจะมีรสชาติขมมันมันกินไม่ได้อะค่ะ
<laughs> อ๋อ อืม อืมโอเคใส่เกลือแมทตำลงไปใส่เยอะไหมพี่
ค่ะ ก็กะปริมาณนะคะ
ค่ะอันนี้ก็คือใส่เกลือลงไปก่อน
เนี่ยค่ะแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกไปเลยอืมไม่ต้องหยัดในพุ่งใช่ไหมไม่ต้องเอาเกลือไปเลย
ไม่ต้องค่ะเราคลุกให้มันนั่นเดี๋ยวมันก็เข้าในตัวปลาของมันเองค่ะ
ค่ะ
แต่ต้องคลุกให้ให้ให้นั้นสักที
อ่าฮะแซด
เนี่ยค่ะเสร็จผ่านไป
มักแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้
หนึ่งคืนค่ะ
หนึ่งคืนสองคืนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะสองคืนมันจะมันจะ
ใส่ลาวสองคืนไม่ได้ ฮะ
ปลาจะเน่าจะ
ปาจะนาวค่ะไม่ได้
อ๋อ ต้องแค่หนึ่งคืนเท่านั้นแล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอสมมติว่าปุ๊บผ่านไปแล้วหนึ่งคืน แล้วก็ทำ
ผ่านมาแล้วหนึ่งคืนเอามาล้างล้างแล้วก็ตั้งให้ตัวปลาสะเด็ดน้ำเป็นหนึ่งถึงสองชั่วโมง
อ๋อ แทน อ๋อ
หนึ่งถึงสองชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอามาคลุกด้วยแป้งนี่แล้วก็ใส่กระเทียม
แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยพี่ยาคืออะไรตัวไหน
ลูกประคบค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมันเหมาะมากกับในพื้นที่ชุมชนเพราะมันเอาสามารถเอาไปต่อยอดกับนวดแพทย์ไทยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
อ่ายา
น้ำมันเหลือง
ยาไอ้น้ำมันเหลืองค่ะ
น้ำมันเหลืองแบบนี้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นสองชนิดแล้วแล้วต่อไป
แล้วก็เป็นยาดมแบบแห้งแบบนี้ค่ะ
นี่นี่นี่แล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นบาล์มค่ะ
อ่าก็เป็นยาดม
ใช่เป็นเป็นเหมือนกับว่าเป็น
แล้วก็
น้ำมันหมอง
คล้ายๆกับไอ้น้ำมันเหลืองเนี่ยค่ะ แต่มันเป็นเนื้อบาล์ม
อ๋อ
ใช่
อืม อันไหน
ไว้สำหรับทาถูได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือว่าแก้อะไรได้บ้างนะคะ
แก้
เหมือนกับน้ำมันเหลืองได้ทุกอย่างเลย
อ๋อได้ทุกอย่าง
แก้ปวดเมื่อย
อืมแต่มันก็เป็นแบบไม้แบบพกพาได้แต่อย่าเผลอไปทาปากนะเอ้ยคิดว่าเป็นลิป
ใช่เบิร์นเลยค่ะ <laughs> มันร้อน
<laughs> ค่ะแล้วอันนี้ที่กำลังจะซ้อนปาหนุ่ยนี่ก็คือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหมอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
มีมีอะไรบ้าง
มีส่วนอ่า ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าไอ้ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยก็คือเป็นยาดมส้มโอมือก็คือถามว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถหาวัตถุดิบได้เองตามตาม
ในพื้นที่
ในพื้นที่ของเราโดยที่แบบว่าเออก็คือส่วนประกอบหลักของเขาคือจะเป็นส้มโอค่ะ
อืม
เปลือกส้มโอ
เปลือกส้มโอเลยเปลือก
ใช่ค่ะ เอามาล้างใช่ ก็คือทำความสะอาดเปลือกข้างนอกให้เสร็จก่อนเรียบร้อยแล้วก็เราจะหั่นเอา
อ๋อ ไหนพี่สองข้อดู
เอาค่ะ จับเลยค่ะ
ใส่มันนิดนึง
จับเลยค่ะ
โอ้เอาไอ้ที่ขาวๆออกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาเอาหนังเอาอี
อ๋อ
เอาแต่ผิว
ที่ผิวมันอย่างเดียว
อ๋อผิวมันจริงๆนี่เปลือกส้มโอคือเอาไอ้ที่สีขาวๆออกให้หมด
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เอาเปลือกที่มันเป็นสีเขียวๆเท่านั้น
ใช
แล้วก็พอมาหั่นฝอยแบบนี้แล้วก็มีอะไรอีกอะคะ
่ แล้วก็มีพวกการพลูนะคะการพลู
การพลู
กระวานโปยกั๊ก
กระวาน
แล้วก็อบเชยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
พวกสามเกลือก็คือเมนทอนการบูนพิมเสน
อ่า
นะคะแล้วก็มีส่วนประกอบอีกตัวนึงก็คือเป็นยาหอม
อ่า
เพราะว่ายาดมส้มโอมือเนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆเหมือนกับว่ายาหอมปนกับ สมุนไพร
อืม
กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับพวกยาหมองอะไรพวกนี้อันดับแรกนะคะ
อืม แอบ
เราก็ต้องผสมพวกสามเกลือนี้ก่อนก็คือเมนทอนการบูนพิมเสนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อันนี้คือผสมแล้วใช่ไหม
อันนี้ยัง อันนี้มีสองอย่าง
อันนี้ตอนนี้เราเราเราผสมไปสองอย่างแล้วก็คือมีเมนทอนกับการบูนแล้วก็ต่อไปเราก็จะใส่พิมเสนลงไป
สองอย่าง
นะคะ
เราคือทำยังไง
ต้องให้มันละลายก่อนค่ะ
ทำเผื่อมันละลายตั้งไฟเหรอ
ไม่ค่ะข้นแบบนี้ค่ะ
ไม่ค่ะพวกนี้มันจะมี
แล้วตอนใส่น้ำไหมเอาไหม
ไม่ไม่ใช้
ไม่ไม่ต้องใส่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ มันมีจุดเดือดของมันอยู่ก็คือเป็นการทำปฏิกิริยาของมัน
อ๋อ ก็คือเราใส่จนข้นให้มันละลายแบ่
ใช
ค่ะชน
บนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ค่ะใช่
พี่
ค่ะ
ค่ะ
สอนเข้าใจว่าไปตั้งไฟมาแล้ว
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่
อ๋อค่ะใส่ในปริมาณเท่าไหนอ่ะ
อันนี้เราสูตรนี้เราจะทำในปริมาณอย่างละห้าสิบกรัมค่ะ
ได้กี่ขวด
ประมาณสี่ สิบถึงห้าสิบค่ะ
ขวดขวดเท่าไหน
อ่าขวดก็คือเป็นหลอดยาดมปกติอะค่ะเราเราจะใช้แบบแพ็กเกจแบบเป็นยาดมแบบกลัดอะค่ะเป็นเหมือน
อ๋อเดี๋ยวจะได้คือ
ใช่
กี่ กี่รอดนะเขาเรียก ประมาณ
ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบอะค่ะ
อืมนี่เอาโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมอื่นต่อกันเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะเราต้องเอาพวกนี้ไปตำให้ละเอียดก่อน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่พิมเสนลงไปเลย
อ๋อใส่อ๋อใส่หมดเลยอันนี้คือตวงมาแล้วใช่ไหมคะ
ตวงมาเรียบร้อยแล้วค่ะกับสำหรับสูตร้นี้
โอ ก็คน มันก็จะหอมหอมเออเริ่มจะหอมละ
กลิ่นนี้มันจะมีเป็นเอกลักษณ์ของมันก็คือพวกนี้มันจะมีน้ำมันหอมระเหย
แล้วเมื่อส้มโอนก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยเหรอคะ
เราจะต้องไปตำเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวทุกอย่างนี้เราจะต้องมาตำรวมกันแล้วก็ผสมกับน้ำนี้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนนะคะ
อ๋อ โอเค
มันขั้นตอนนี้มันจะต้องใช้เวลานิดนึงในการทำเพราะว่า
อืม
กว่ามันจะเซตตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าสรุปง่ายๆเราเอานี่แหละทุกอย่างไปตำให้ละเอียดหมดเลยแล้วก็มาผสมกับตัว
ใช่ค่ะ ใช่
เนี้ย
ใช่เมนทอลการบูน
แล้วก็ ปั่น
ใช่
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่สอนจะตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปตำตำตำแล้วก็มาผสมทุกอย่างจนมาเกิดเป็นยาดมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอหลังจากที่เสร็จแล้วอ่ะกลิ่นจะออกมาแบบไหน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาแหละผอให้ผอในฐานะวันนี้เรามากันในพื้นที่ของตำบลลำพะยาเชิญชวนเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมาเที่ยวในพื้นที่ของตำบลลำพะยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลามาเที่ยวตรงไหนบ้างแล้วก็มีของดีสินค้าอะไรบ้างเชิญเลยค่ะ
อ่าก็ในพื้นที่ลำพะยาก็บอกแล้วเป็นไฮไลท์หนึ่งของจังหวัดยะลานะหน่วยงานราชการไล่หน่วยลงมาส่งเสริมสนับสนุนตอนนี้เรามีที่ที่กำลังจะโชว์โชว์พื้นที่ของเราก็คืออ่างเก็บน้ำโครงการประดาดำริของรัชกาลที่เก้าเนาะตอนนี้รัชกาลที่สิบก็มาทำต่อนะเซตเมื่อไรตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ว่าสวยงามเทียบเท่ากับ
ค่ะ
ของอำเภอเบตงเลยเนาะอำเภอเบตงเพราะว่าเวลาคนมายะลาเนี่ยส่วนไหมก็จะปนไปเบตงนะไม่ได้ดูในอยู่ในเมืองแต่ในถ้าว่าลำย่าทำตรงนี้เซตนะนอกจากพื้นที่ที่เรามีอยู่แล้วนะอ่างเก็บน้ำอีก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 ที่นึงที่สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
ค่ะ ในเมือง
แล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้องติ๊กติ๊กติ๊กบ้านเมืองก็ตำบลลำย่าก็คือหลวงปู่ไก่
ค่ะ
หลวงปู่ไก่วัดลำพะยาหรือวัดสิริพุนารามที่พวกเรารู้จักกันนี้เลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะบูชาของของของเจ้าบ้านนะคะของของพื้นที่ใกล้เคียงนะวังน้ำเคี้ยวแห่งนี้นะคะเมื่อไรที่อ่างเก็บน้ำเสร็จเราจะมีโปรแกรมที่จะทำเป็นตลาดน้ำน้องตลาดน้ำเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาจากข้างนอกด้วยแล้วก็ในพื้นที่ของใกล้เคียงในจังหวัดยะลาแห่งนี้นะคะเรามีแต่ก่อนน้ำตกบุตงนะคะเป็นแหล่งน้ำเป็นน้ำเซาะเป็นเป็นทางลงมานะก็
ค่ะ
ตอนนี้ก็พยายามปรับปรุงอยู่ก็เป็นที่เองอีกที่นึงที่สามารถ เชิญชวนให้กับ คนที่ต้องการพักผ่อนนะคะพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าใช้เวลาว่างที่นอกเหนือที่ไม่ไกลจาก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 บ้านเมืองของตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะ
มาพักผ่อนได้น้องนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้ที่เรามานั่งถ่ายทำหรือมานั่งพูดคุยตรงนี้เป็นที่ของมูลนิธิของดอกเตอร์รุ่งแก้วแดง
ค่ะ
ซึ่งท่านก็เป็นอดีตท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านก็ ตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุจริงๆแต่ว่าท่านเป็นคนครอบครองผู้เช่าแต่ก็ให้ชาวบ้านทำประโยชน์ให้เกิดประโยชน์กับชาวบ้านได้ทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ
เป็นทางเดิน เป็นที่แหล่งท่องเที่ยวมีโคมีอาชีพที่สามารถสร้างหรือว่าให้ทุกคนในชาวบ้านมาเรียนรู้ได้นะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งคุ้มทรัพย์อย่างดีนะคะที่ว่าลดต้นทุนในเรื่องการการต่ออาชีพให้กับพี่น้องในชุมชนของตำบลลำพะยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะอย่างที่เราเห็นมาตลอดรายการเลยค่ะวันนี้ว่าทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจังหวัดยะลานะคะได้เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ต่อยอดในเรื่องความรู้โดยที่ว่าให้องค์ความรู้กับพี่น้องในพื้นที่เห็นคุณค่าเห็นทรัพยากรที่ว่ามีอยู่ในพื้นที่มาต่อยอดจนเกินเป็นอาชีพแล้วก็เป็นรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่ของตำบลลำพะยาแห่งนี้ค่ะทุกครั้งเลยคุณผู้ชมคะถ้าพี่ซอนลงพื้นที่ชุมชนไหนนะคะมีเรื่องราวดีๆก็อย่าเก็บอยู่กับตัวนะคะออกมาบอกมาเล่ากับพี่ซอนกันได้ในรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะวันนี้คุณผู้ชมพี่ซอนขอทิ้งท้ายกับบรรยากาศถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของตำบลลำพะยานั่นก็คือวังน้ำเขียวแห่งนี้นะคะกลับมาพบกันได้ไหมในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ